สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของ3คู่3เกมนะครับหลังเกมนะฮะสเปอร์ชนะลิเวอร์พูล 2-1 เต็มไปด้วยดราม่ามากมายครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านแท้ๆแพ้คาบ้านซะงั้นนะครับกับทีมเดิมที่พวกเขาเคยชนะมา ในศึกคาราบาวคัพ 2-3 วันเองฮะแล้วก็มาแพ้คาบ้าน แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พ่ายแพ้แล้วนะครับในเกมแรกของซีซั่นด้วยน้ำมือของวูฟโอ้โหเหลือเชื่อเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะคุยกันนะครับในประเด็น3คู่นี้ มีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้แนวทางการวิเคราะห์จานตรงไปตรงมาแบบนี้ช่วยกัน support ช่องทางของอีกานะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ไปดูกันที่คู่แรกก่อนฮะคู่ของสเปอร์กับทางลิเวอร์พูลนะครับ ประเด็นอะไรบ้างครับที่อยากจะพูดถึง ข้อแรกก่อนเลยสเปอร์ ลิเวอร์พูลเป็นฟุตบอลที่เพียบไปด้วยคุณภาพ อันนี้เรามองภาพรวมนะครับมองในเรื่องของการเล่นของสองฝั่งทั้งไก่ทั้งหงส์ มันชัดเจนมากว่านี่แหละฟุตบอลระดับ5ดาวนี่แหละฟุตบอลคุณภาพ ทั้งสองทีมนะครับมีทุกสิ่งอย่างที่เป็นฟุตบอลมีทุกคุณสมบัติที่ทีมฟุตบอลที่ดีพึงจะมี อย่างเจนคล็อปเนี่ยเขาให้ความเคารพในตัวของแอนสปอสเตโคกลูเป็นอย่างมากเขาบอกว่าสิ่งที่แอนสปอสเตโคกลูสร้างกับเซลติกในตอนนั้นมันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเป็นฟุตบอลที่มี pattern ชัดเจน เป็นฟุตบอลที่มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ การที่เจนคล็อปคนอย่างเขาเนี่ยชมใคร ก็ต้องยอมรับเลยว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่ธรรมดา ซึ่งแอนสปอสเตโคกลูในเกมนัดนี้ ส่งสัญญาณอะไรบ้างครับให้เราได้ทราบกัน ก็แน่นอนครับสเปอร์ในยุคของแอนสปอสเตโคกลูเล่นฟุตบอลแบบไหนก็เป็นแบบนั้นทั้งในบ้านทั้งนอกบ้าน เจอทีมแข็งเจอทีมอ่อนก็เล่นด้วยวิธีนี้วิธีการเคาะวิธีการ passing วิธีการเล่นบริเวณริมเส้นการเซตเกมจากแดนหลังการ pressing จากแดนบนทำแบบนี้ตลอดทุกเกมเย่าเยือนเย่าเยือนและพวกเขาก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าในเกมล่าสุดประตู 2-1 ที่สเปอร์ได้สเปอร์ก็โชคดี ส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลก็โชคร้ายนะครับ ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปก็ยังเป็นลิเวอร์พูลที่ ทรงดีนะครับ แน่นอนฮะ เกมนัดนี้โอ้โหหลายสิ่งหลายอย่างไม่ได้เข้าทางพวกเขาเลย ทั้งในเรื่องของ ตัวผู้เล่นก็ต้องเป็นรอง 10-11 สักพัก 9-11 แต่ 10-11 9-11 เนี่ยของลิเวอร์พูลนะครับทรงบอลอะไรต่างๆฟุตบอล pattern แนวทาง ยังเล่นอย่างขยันขันแข็ง เจอร์เก้นคล็อปเองก็เป็นกุนซือที่มีกลิ่นที่ยอดเยี่ยมเขาแก้เกมตอนที่เหลือ9คน วางหลัง5กลาง3ถอนหน้าออกหมด เอากลาง3เนี่ยเป็นด่านหน้าเป็นเกาะกระบังชั้นแรก เพื่อที่จะหยุดยั้งการขึ้นเกมของสเปอร์สุดท้ายพวกเขาก็ทำได้ดีมากมีเกมโต้กลับฉับพลันอันตราย นะครับและที่น่าสนใจคือถ้าเป็นทีมอื่นเนี่ยอาจจะโยนผ้าขาวลงกลางเวทียอมแพ้ไปแล้วแต่ลิเวอร์พูลไม่ได้ยอมแพ้ครับ เหลือ9คนอยากจะเอาชนะพวกมึงเหมือนกันอะไรประมาณนี้ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของ ทีมเวิร์ก สปิริตของทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยยอดเยี่ยมมากนะครับ9คนแบบวิ่งสุดชีวิต วิ่งแบบจนจะหมดลมหายใจครับสู้ตายถวายหัวทุกจังหวะ นะครับนี่คือ passion ที่มันเกินร้อยนี่คือสิ่งที่ แฟนเดอะค็อปเองพอมองไปที่ทีมรักเนี่ย เห็นใจว่ะสงสารพวกนายมากเลยนายวิ่งแบบเนี้ยแต่ผลลัพธ์มันไม่ได้เข้าทางเลย โอเคช่างมัน ปล่อยวางมันไปนะครับแล้วก็สู้กันใหม่ในเกมต่อไปเพราะว่าลิเวอร์พูล พยายามอย่าง สุดชีวิตแล้วจริงๆนะครับแต่ทุกอย่างมันตรงข้ามกับพวกเขา นำมาซึ่งประเด็นที่2ดราม่าจากผู้ตัดสิน เอาอีกแล้วนะครับ ประเด็นนี้บอกเลยว่าขี้เกียจพูดแล้วฮะ พูดจนแบบปากเปื่อยปากแฉะ มาตรฐานผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกอยู่ตรงไหนครับ ทำไมมันถึงย่ำแย่ห่วยแตกเลอะเทอะเปอะเปื้อนบ้าบอแบบนี้ฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งเกมครับที่ผู้ตัดสิน ขโมยซีน หลายคนพูดถึงผู้ตัดสินมากกว่าจังหวะในเกมด้วยซ้ำแท็กติกการทำเข้าประตูตัวเองของเชียวมาติปนี่เป็นรองเลยนะครับ เพราะว่ามาตรฐานผู้ตัดสินนี่ต้องบอกเลยว่ายกนิ้วให้นะครับไม่ใช่นิ้วนี้นะฮะ นิ้วอื่นนะครับ ผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ไม่ใช่แฟนไก่แฟนหงมองในเกมนี้มาโอ้โหถ้าตัดสินแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นทีมของกูเนี่ยบอกเลยว่าหัวร้อนแน่นอนเพราะตัดสินได้แย่มาก ใบเหลืองปลิวว่อนเป็นใบเหลืองที่แบบบางจังหวะไม่ควรให้ จังหวะไหนที่ควรปล่อยก็ไม่ปล่อยจังหวะไหนที่ไม่ควรปล่อยก็ปล่อยคือค้านสายตา ตัดสินไม่ทันเกม นะครับ ไอช็อตใบหลงใบเหลืองใบแดงเนี่ยโอเคมันก็เป็นรายละเอียดที่เราต้องมานั่งคุยกัน แต่ไอช็อตที่แบบ รับไม่ได้จริงๆคือช็อตของหลุยส์ดิอาซลูกนั้น คือแบบเฮ้ย อะไรเนี่ยคุณไม่คุยกันเหรอ ไอห้อง VR เนี่ยคุยไม่คุยกันเหรือไง ให้มันเคลียร์ชัดเจนกันหน่อยไหม ที่ไอช็อตของเคอร์ติสโจนเนี่ยโหคุณมีภาพ slow มีภาพนิ่ง ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกอ่ะคุณให้ใบแดงเคอร์ติสโจนเพราะว่าอะไรเล่นไม่ละเอียดเองอันนี้โอเคเราเข้าใจได้ มันก็เคสเดียวกันกับกาซิเมโร่ที่โดนแดงครั้งนั้นไงฮะเหมือนกันเป๊ะเลยสถานการณ์ต่างๆแต่ไอช็อตของหลุยส์ดิอาซตรงนั้นเนี่ย ไอพวกเราเนี่ยครับ แฟนบอลที่ได้ดูหน้าจอทีวีเนี่ยมองแค่ตาเปล่าเนี่ยรู้เลย ว่าเฮ้ยไม่ล้ำนี่ว่าเป็นประตูของลิเวอร์พูลไปได้เลยแต่เฮ้ยไซมอนฮูเปอร์ ผู้ตัดสินในห้อง VR สับสนกันครับโอ้โหสื่อสารกันผิดพลาดได้ยังไงอ่ะคุณมีไมค์คุณต้องคุยกันสิว่าเฮ้ยสรุปอะไร ไอ้ห้อง VR บอกว่าเฮ้ย อันเนี้ยมันไม่ล้ำนะคือคิดในใจว่ามันไม่ล้ำแต่บอกว่าเอ้ยยืนยันคำตัดสินเลย เพราะว่าคิดว่าไอ้ผู้ตัดสินในสนาม มองว่าเป็นประตู นะคือไปคนละทางไปคนละด้านครับ ไปไปมาๆคือแบบสับสนสื่อสารกันผิดพลาด แล้วก็กลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลเสียโอกาสครั้งร้ายแรงครับ นี่แหละฮะคือความบ้าๆบอๆของผู้ตัดสินในวันนี้ มาตรฐานพรีเมียร์ลีกมันควรจะต้องเป็น มาตรฐานที่ยอดเยี่ยม เพราะว่าคุณคือลีกที่ดีสุดของโลก แล้วคุณเอา VR มาใช้สิ่งที่คุณต้องทำให้ได้คือ การตัดสินที่ ไม่มีความผิดพลาดอาจจะมีความผิดพลาดบ้างแต่ต้องขอให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ช็อตแบบนี้มันไม่ควรพลาด เพราะมันเห็นเต็มตาแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ล้ำคุณก็ต้องพูดให้เคลียร์ว่าล้ำไม่ล้ำตัดสินเป็นยังไงทั้งสองฝั่งนะ แต่ที่แบบโอ้โห เห็นแล้วแบบปวดใจแทนแฟนหงเหมือนกัน นะครับแต่ว่าแฟนหงเนี่ยคุณอย่าไปกล่าวโทษสเปอร์นะฮะสเปอร์เขาไม่ได้เกี่ยวด้วยนะครับแต่สเปอร์เนี่ยฉกฉวยโอกาสฉกฉวยความผิดพลาดการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินได้ดี พวกเขาไม่ได้โกงครับพวกเขาไม่ได้ซื้อกรรมการ นะฮะ ถ้าซื้อกรรมการป่านนี้สเปอร์เป็นแชมป์ไปนานแล้วครับ ดังนั้นคนที่จะต้องโดนกล่าวโทษโดนวิพากษ์วิจารณ์สาดเสียเทเสียมากที่สุด คือผู้ตัดสินครับ ห่วยแตกเหลือเกิน บอกเลยว่ามันจะไม่ใช่แค่เกมนี้เกมสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเกมต่อไปก็จะมีตราบใดที่คนคุม VR คนคุมเทคโนโลยี เป็นมนุษย์ที่มักจะก่อความผิดพลาดได้ง่ายๆกับการตีความผิดเพี้ยนไปคนละทาง นะครับดังนั้นสิ่งที่ผู้รับผิดชอบต้องทำให้ด่วนที่สุดครับคือเรียกผู้ตัดสินมาอบรมให้หนักหน่วงเข้าคอร์สอบรมทุกเดือนยิ่งดีฮะ กำหนดทิศทางกำหนดบทบาทอะไรต่างๆต้องกำหนดให้ได้ อย่าให้มันเกิดการตัดสินที่ผิดพลาด แบบนี้เกิดขึ้นอีก แต่ผมก็ยังคงมั่นใจว่าเดี๋ยวก็เกิด นะครับ เพราะว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยมักจะเป็นแบบนี้แหละ เดินคู่กับความผิดพลาดมาโดยตลอด อ่ะไปดูคู่ที่2ครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โอ้ยแพ้ได้อย่างไรครับเนี่ยนะครับไม่น่าเชื่อว่าแมนซิตี้จะมาพัง เกมแรกกับเกมแบบนี้ไม่ได้ปรามาสวูฟนะครับ วูฟเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งนะครับ แต่ที่ผ่านมาพวกเขา3วันดี4วันป่วยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ชนะเสมอแพ้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนแบบนี้ตลอดเวลา แล้วกลางสัปดาห์เพิ่งจะตกรอบคาราบาวคัพมาด้วยนะครับความมั่นใจหดหาย ในขณะเดียวกันครับแมนซิตี้แม้ว่าจะตกรอบคาราบาวคัพมาแล้วแต่ถ้ามองถึงมาตรฐานของเขาเนี่ยเกมแบบนี้มันต้องชนะสถานเดียว แต่เป๊ปก็ยอมรับว่า พวกเขาไม่ดีพอ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ เป๊ปกำลังเครียดแน่ กังวลแน่นอนเพราะว่าการขาดโรดรีไปเนี่ย มันส่งผลกระทบ พอสมควร โรดรีคือคนกำหนดทิศทางของทีม เมื่อโรดรีไม่อยู่ ความนิ่งความละเอียดความรอบคอบมันหายไป คนอื่นที่เข้ามาทำแทนกันไม่ได้ นะฮะ ต่อไปก็ต้องรอจอห์นสโตนกลับมาจอห์นสโตนอาจจะเล่นได้ดีกว่าคนที่เล่นอยู่ในขณะนี้ก็ได้นะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่เป๊ปต้องทำให้ได้คือการ ทดแทนการหายไปของโรดรีในอนาคตข้างหน้าที่มันต้องเกิดขึ้นอีก นะครับ แพ้ครั้งนี้ บอกเลยว่าก็เสียหายเหมือนกันแต่ยังโชคดีที่ว่า ยังคงเป็นนั่งเป็นจ่าฝูงเพราะว่าทีมอื่น พลาดกันด้วยนะฮะแต่มันคือบทเรียน ข้อผิดพลาดที่เป๊ปเองจะต้องทำการบ้านอย่างหนักหน่วง นะครับและผมก็เชื่อว่าเขาจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้กับการเสียแต้มง่ายๆกับทีมที่ไม่ควรเสียนะครับทีนี้ไปดู ทีมที่3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอ้า แมนยูอะไรครับเนี่ย แพ้อีกแล้ว เป็นความคุ้นชินคุ้นเคยหรือเปล่าที่คุณแพ้คาบ้าน7เกมแรกคุณได้แค่9คะแนนต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการออกซองออกตัวที่ย่ำแย่ที่สุดของปีศาจแดง และเกมแบบนี้ แมนยูไม่ควรแพ้ไม่ควรพลาดคุณต้องได้3แต้มเท่านั้น แต่สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นบ่อยนะครับไอการแพ้คาบ้านต่อทีมไซส์ต่ำกว่า ทีมคุณภาพต่ำกว่าแต่คุณพลาดกันเอง พลาดในเรื่องของอะไรส่วนบุคคลส่วนทีมแนวรับเสียง่ายอะไรต่างๆนานา นะครับแต่สิ่งที่ได้เห็นคือโอกาสของคริสตัลพาเลซค่อนข้างน้อยนะฮะแต่คุณก็ยังปล่อยให้เป็นประตูแต่เรื่องเหล่านั้นมันไม่ได้สลักสำคัญเท่ากับ โอกาสของคุณเพราะว่า คุณ มีเวลามากพอในการทวงประตูคืนครับ ตีเจ้าให้ได้เราต้องแซงให้ได้ แต่สิ่งที่ได้เห็นคือสเปะสปะมากครับการเข้าทำของปีศาจแดงนี่คือแบบอะไรก็ไม่รู้ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันไม่มีทิศทางที่มันแน่ชัดเลย ทั้งที่คุณมีตัวรุกที่ดีพอตัวดีกว่าคริสตัลพาเลซด้วยซ้ำตอนนี้ฮะเทนฮากมึนแล้วครับเก้าอี้ร้อนแล้วนะครับ เพราะว่าอะไร คือผ่านมา1ปีละนี่มาอีกปีนึงละ ยังไม่มีความชัดเจนในตัวเองเลย อาจจะสร้างโอกาสได้แต่ทำไมคุณจบสกอร์แบบนั้นน่ะ ทำไมคุณไม่มีความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายอ่ะ มันเกิดขึ้นมาแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกครับ ตรงนี้ก็เป็นงานแก้นะครับของเทนฮากถ้าคุณอยากจะอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้ต่อคุณต้องแก้ให้ได้ถ้าคุณแก้ไม่ได้ ก็ต้องยอมปล่อยให้กุนซืออื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนนะครับเพราะว่าคุณได้รับโอกาสมาพอสมควรแล้วนะครับคุณต้องแก้ให้ได้ครับผมเชื่อว่าเทนฮากน่าจะมีวิธีแหละ ยังคงมองว่าเทนฮากน่าจะสู้ต่อ มองเป็นนัดต่อนัดสำหรับปีศาจแดงว่าจะยังไงเดี๋ยวดูนะครับกลางสัปดาห์กาลาตาสรายจะเป็นแบบไหน จะแพ้หรือชนะโอ้ถ้าแพ้มานี่บอกเลยว่าเทนฮาก งานเข้าคุณแน่นอนเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด see first เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางวิการนะครับเจอกันคลิปต่อไปครับ